สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราก็บอกจะมาเล่น Minecraft กันนะวันนี้มาคนเดียวนะครับ วันนี้เราก็จะแบบว่า มันว่างไงมันทำพี่บอกว่า ไป Nether กัน Nether ผมก็สร้างเป็นแล้วนะครับเพิ่งเรียนรู้มาเลยนะครับผม Nether มันก็สร้างง่ายๆครับแต่ผมขอเอาไปขอไปทำ obsidian ก่อนนะครับ เดี๋ยวมา เสร็จแล้วครับประตู Nether ประตู Nether แต่ยังไม่เข้านะครับ ตรงนู้นก็มีอีกอันหนึ่งเป็นทางออกนะครับเดี๋ยวไม่ใช่ผมดูเดี๋ยวผมทดลองให้ดู นะครับเข้าไปครับปึ๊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 บ Nether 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 โอ้ยวัว วัว วัว วัวเฮ้ยเมื่อกี้เห็นอะไรแวบๆนั่นอะไรวะน่ะอ้าวเฮ้ยต้องลงไปทดสอบตัวนี้ว่ามันคืออะไร เฮ้ย เอาเลเวลไงเบื่อ เอาใหม่ ไม่ยอม กูไม่ยอมง่ายๆเว้ย พวกใครก็ทำทงทางขาดอะไรแต่ที่นี่โอ้ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย กระโดดกระโดดไอ้เหี้ย โอ้ เดินไปกระโดดเฮ้ย ต้องหันกลับมา กลับ หนึ่งเอาให้มาให้ผมด้วย5 4 3 2 1โอ้ กูรอดได้อย่างไรโอ้โห เฮ้ยกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดกระโดด กระโดดกระโดด กระโดดกระโดดฟาโลดา น่ามีอะไร obsidian หรือว่าซีตัวซี กระโดดกระโดดอ้าลาวาเป็นละ กูไม่เล่นแม่งละ ว่าเขียวน้องเขียวน้องเขียว น้องเขียวน่าเอ็นดูเฮ้ย น้องเขียว อ๋อมาแรงมุมมาแรงมุมโอ้กูเกลียดวะกูเกลียดอ่ะอ่ะอ่ะมาแรงมุมอ่ะ มาแรงมุมมาแรงมุมมาแรงมุมอ่ะ มาแรงมุมมาแรงมุม มาแรงมุม มาแรงมุมมาแรงมุม หนีเข้า Nether มาทำแล้ว แรงมุมไปแล้วมาแรงมุมมาแรงมุมเหรอ น้องเขียวน้องเขียวน้องพี่เกลียดน้องเขียว อีเขียวไอ้เขียว น้องเขียวอะไรวะเนี่ยน้องเขียว น้องเขียว น้องเขียวน้องเขียว ไอ้น้องเขียวไอ้ น้องเขียว น้องเขียวน้องเขียว น้องเขียวน้องพี่กดน้องเขียว เดี๋ยวพี่มาน้องเขียว น้องเขียวจ้าน้องเขียวจ้า พี่กลัวแล้วจ้า พี่กลัวแล้วจ้ะ รองเท้าหายไปไหนจ้ะ เนาะพี่กลัวน้องเขียวแล้วจ้ะ พี่กลัวน้องเขียวแล้วจ้ะ <laughs> น้องเขียวตัวเดียวใส่ที่เกาะ enchant มาเลยวะนะ น้องเขียวพี่รำคาญแล้วนะจ๊ะฮะ อีเขียว อีเขียว วิธีการฆ่า creeper นะต้องอยู่ โอ้ อย่าไปอยู่ใกล้มันถ้าเกิดอยู่มัน ระยะประชิดก็ คือมันเคย ถ้าเกิดอยู่ระยะประชิดก็ฟันทีนึงก็ถอยหลังฟันนึงก็ถอยหลังจงออกมันจะตายอะฮะ นั่นแหละวิธีการฆ่า creeper นะ ก็บ้านหลังนี้ก็ ขอไว้อาลัยให้กับเซิร์ฟที่แล้วด้วยนะครับไอ้ Minecraft ไอ้ Minecraft ตอนหนึ่งอะ คืออะไรนะครับ โทรศัพท์ผมถูกล้างเครื่องไม่ใช่ ตอนนั้นพอเข้าไปแล้วมัน โคตร lag อะพอเข้าบ้านหลุดพอเข้าบ้านหลุดเข้าบ้านหลุดอะไรของมันก็ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ก็ถือว่าทำ Nether เรียบร้อยแล้วนะครับ เราทำอะไรดอกนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์ให้ด้านล่างด้วยนะครับ ตรงนี้เอ้ยน้ำตาทองมาจากไหน What the heck น้ำตาทองมาจากไหนวะ น้ำตาทอง มาจากไหนวะเลเวลไม่มี enchant อะไรไม่ได้เลย เฮ้ยหมู เขาเปิดไฟไว้นะสปิดไว้ เอ้ยทำไมซอมบี้เฮ้ยบัดดี มันเคยอยู่ใกล้ซอมบี้มากขนาดนี้เนี่ย เว้ย มันไม่ทำอะไรเลย มันไม่มีพิษมีภัย เรื่อง <coughs> อาจจะมีเสียงไอมากกว่าโดนนะเป็นหวัด ไอ้ซอมบี้เมื่อกี้มัน ทำไมมันไม่ตีผมอ่ะเอา ทำไมมันไม่ตีผมอ่ะเนี่ย ตีมันแล้วตีมันอีกมันก็เอาตายเลย <gasps> ไม่กินเนื้อก่อน เนื้อนี้มันน่าจะเป็นเนื้อหมู อ้าว กินหลอดอาหารไม่เพิ่มด้วย หมูเข้าบ้านไอ้ เอ้ยอะไรเนี่ยอ้าว อะไรวะอ๋อนั่นเชือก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 อ๋อ เชือกลอยได้ เหนือฟ้า เหนือฟ้า เฮ้ย ได้เชือกลอยได้ เอามาเชือก ก็รู้ว่าทำ Nether เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เย้ ไป เดี๋ยวก่อน ลืมของ ไอ้ ประตู Nether อย่าเพิ่งดูดผมเข้าไป ประตู Nether อย่าเพิ่งดูดผมเข้าไปสิ ขอเตรียมของก่อน ไม่ใช่เข้าไปแล้วตายเหมือนคราวที่แล้ว เออ ผิดไปแล้ว ไปแล้วครับ เจอพิกซอมบี้ตีลงลาวาของหายหมดเลย คราวที่แล้วว่าที่ผมไม่ได้อ่านให้ทุกคนดูอะ เออ คลิปที่แล้วอะ <laughs> ลบทิ้งแม่งเลยกาก ใครเอาพี่ผมทำมานี่หว่าพี่เหรอ อ๋อ พี่ทำขึ้นไปกดหินเรืองแสง ดูผลงาน ดูผลงาน ขุดมาต่อ ปึ๊บ ปั๊บ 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 แป๊บ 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 คลิปที่เราได้โกงใช่ไหมล่ะ บ้านที่มันเป็นไดมอนด์อะ โกงฮะ ทำไมเล่นๆ ปรับโหมดแล้วปรับเป็นโหมด survival ลืมไป มือมันใช้มืออะไรนะ ขุด obsidian นะ เฮ้ย มันเห็ด เห็ด ขุดเห็ด Oh my god เห็ด Oh my goodness Oh my goodness ขุดเห็ดไปให้หมด เห็ดมันขึ้นในพื้นแบบนี้ได้ยังไงวะ ขุดไปเรื่อยๆ กี่อัน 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 ก็ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ ในการไป Nether ของผมนะคะ ถ้าเกิดอยากให้ผมไปไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกด้านล่างด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ บ๊ายบาย แล้วคลิปที่ 3 อยากให้ผมทำอะไรก็บอกได้นะครับ ยูฮู ไอ้ตกน้ำเลยค่ะ